เกมนี้มีชื่อว่า LIMINAL City นะครับ LIMINAL City คือเกมจิตวิทยาสยองขวัญบวกกับการสำรวจพื้นที่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก found footage ของ Backroom Level 11 โดยผู้เล่นต้องเดินสำรวจเมืองที่เต็มไปด้วยอาคารร้าง ตึกร้าง ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตาม dynamic ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะพูดยังไงดี เชื่อมไปยังเลเวลอื่นๆ พร้อมค้นหาทางออกให้ได้ เพราะเมื่อหลุดเข้ามาแล้ว คุณอาจไม่มีวันออกไปได้อีกเลย อันนี้คือตัวเกมตัวย่อนะภาพโคตร analog horror เลย อะไรวะเนี่ยกระเบื้องห้องน้ำเหรอ LIMINAL City Found Footage แล้วคือจอเป็นอย่างนี้ จอโอ้จออุบาทว์มากๆเลย ผมไม่คิดว่าจอมันจะเป็นขนาดนี้เนี่ย สวัสดี มีใครอยู่ไหม คือนอกจากเกมที่เขาบอกว่าให้สำรวจแล้วอะเราไปไหนได้อีกไหม เข้าตึกได้ไหมไม่ได้ เฮ้ย หัวฉีดน้ำสีเขียว อ๋อ เมาส์ซ้ายซูมได้ แต่คือเกมให้เราทำอะไรต่อ นอกจากสำรวจอะแต่ตอนเข้ามาคือเกมก็มีหลายด่านด้วยนะ Night Work ตรงนู้นเหมือนกำแพงเลย มันคือเสียงนกหรือเสียงอะไรเนี่ย แต่มันเป็นเมืองร้างไม่ใช่เหรอ มันคือใน Backroom อะมันไม่ควรจะมีสิ่งมีชีวิตสิ่งนอกจากตัวเราที่โดนดึงเข้ามา แล้วก็ อะไรบางอย่าง entity บางอย่าง แล้วเมืองนี้ก็เป็นเหมือนกันหมดเลย เป็นเหมือน เด็กวาดเล่นไว้ ใช่ เด็กวาดเล่นไว้ มีสิ่งมีชีวิตในนี้เหรอ มันไม่ควรเป็นไปได้สิ เราใช้กล้องเป็นหัวเหรอ แล้วโคตร cameraman เลย พูดไปโคตรกระดากลิ้นเลย ถ้าเกิดมันมืดขึ้นมา หรือเกิดอะไรขึ้นมา ผมจะหนียังไง แต่ตัวละครเราไม่มี stamina ก็อาจจะไม่เป็นไรมั้ง
จองอพาร์ตเมนต์หมายเลข11ของคุณได้เลย พบกับการใช้ชีวิตสุดหรูอันไร้ที่สิ้นสุด กับเพื่อนบ้านที่คุณจะไม่พบเจออีกเลย
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือไอ้ของพวกนี้มัน generate มาเอง ระหว่างที่ผมวิ่งไปวิ่งมา หรือว่ามันอยู่ใน map อยู่แล้วแต่ว่าผมไม่เห็น ป้ายตรงนั้นเป็น Night Work อีกไหมเนี่ยใช่ปะวะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมผมไหมแป๊บนึงลดเสียงกันไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยตกใจหมดชิบหาย โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยขอลองนะมึงอย่าแบบว่าเดินไปแล้วหันกลับมาแล้วมึงเปลี่ยนร่างเป็นตัวอะไรแล้วนะทำไม texture บันไดกูเหมือนดินน้ำมันเลยวะนะ โอ้ยแสบตา โอ้ตายห่า โอ้ยเหี้ยโอ้ยตกใจใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ว่าผมหวังอะไรอยู่แต่มันจะไม่มีเส้นทางต่อแล้วเหรอ เฮ้ย ตรงนี้เราเคยมาไหม ไม่น่ามั้ง เพราะว่ามันทางมันยาวแบบแปลกมากเลยอะ elevator มีลิฟต์เหรอ อ้าวลิฟต์พัง แล้วกดเมาส์ขวาไม่ได้นะ ตัว R ตัว E ตัว Q ไม่ได้เลย เมื่อกี้แค่ไฟมันไม่โหลด texture มันไม่โหลด หรือว่าเรื่อยๆผมเห็นอะไรจริงๆหรือเปล่า ห้ามเข้า โอ้ยแสงไฟอย่างนี้น่าเข้าไหมเนี่ย ผมเกลียดจังเลยที่มันเป็นเกมเล่นคนเดียวเนี่ย น่าจะเล่นกับเพื่อนได้นะเนี่ย วิ่งตามลูกศรไป วิ่งตามลูกศรไป คือถ้าเกิดมาขออย่าเสียงดังมากได้ไหมอ่ะ มีป้ายนี่อยู่ missing คนหาย เฮ้อเฮ้อไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย แป๊บนึง เมื่อกี้ตกใจจริง คนอยู่ตรงนู้น แล้วเราจะไปยังไงเอ่ย พี่ชาย อย่าแปลงร่างนะ อะไรก็ได้ อย่าแปลงร่าง เวนตะไลไฟลุกรู้สึกอุ่นใจขึ้นนิดนึง อยู่ดีๆรู้สึกอุ่นใจขึ้นนิดนึง แต่แบบว่ามันก็อึดอัดอยู่ดีอะอย่าเปิดมาแล้วเจอตัว นี่ไงอีกา มีนก เราอยู่บนที่สูงอย่างนี้ โอ้โหอุ้ยไม่รู้นะทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนภาพในตัวอย่างกับภาพที่เล่นจริงๆมัน texture ไม่เหมือนกันเลยแต่ในผมจำได้ในเกมในตัวอย่างวิดีโอตัวอย่างนกเฮียนี่จะบินใส่เรา ถ้าเราล่วงไปนี่เราตายเรา game over แล้วเราต้องเล่นใหม่แต่ต้นไหมเนี่ยเออ อ้าว เว้นแล้วไง ใช่ที่เดียวกันกับที่เรามาปะวะความรู้สึกผมเหมือนมันไม่ใช่นะเพราะผมจำได้ว่ามันไม่มีป้ายสองอันเนี้ยเฮ้ยประตูเหรอจะเอาสู่อิสรภาพได้ไหม กูนึกแล้ว นั่นมันคือที่กั้นอะไรอะป้าย do not enter ปะ Stop โอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วไงห้องเหลือง แบ็กรูมชั้นแรกปะเนี่ย New level New level unlock นี่ไง backroom ที่เราคุ้นเคยจุดุมจุดุมจุดุม จุดุมเอาตันอย่ามี entity อะไรนะแค่มาเงียบๆเฉยๆไม่เป็นไรแต่อย่ามีตัวอะไรมาเลยเพราะถ้าเกิดมีตัวอะไรมากูจะออกจากเกมทันทีมันเงียบมากมันเงียบเกินไปอ่ะแต่เท่าที่เห็นนะไอตัว entity ที่มันโผล่มามันหน้าตาเหมือน ไอแบคทีเรียเลยถ้าเป็นแบคทีเรียมันก็จะอยู่ในชั้นนี้ไงพื้นมันเอียงหรือยังไงเอ่ยกำแพงมันเอียงเนาะแค่ปกติมันว้าวๆนูนๆกูก็จะอ้วกอยู่แล้วเนี่ยมีอะไรงี้อีก เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้โห รองอย่ามีตัวอะไรมาเลยนะคือถ้ามันมีประตูสุดปลายทางเดินมันก็คงจะเปิดได้แหละ กูไม่น่าคาดหวังอะไรอย่างนี้เลย โอ้ my god ทำไมมันจะต้องเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย เอาอีกแล้วอ่ะมันเป็นเสียงเพลงอย่างงี้ ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย ตอนแรกมันสีแดงไงไม่อยากเดินต่อเท่าไหร่เลยมันแบบว่ามันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยดูดิ มันเหมือนอุโมงค์อ่ะเตรียมวิ่งได้ตลอดเวลาแค่ผมไม่อยากจะวิ่งเลยไปทางออกจริงไหมเนี่ยมีปุ่มตรงนี้อีก เออเออ อ้าว เออเออโอเคประตูเปิด New level unlock outdoor parking lot กว้างเหลือเกินอันนั้นคนหรือเปล่าเอ้ยใช่ด้วยคน แต่ตายแล้ว อ้าวอ้าว แย่แล้ว เสียงมาจากทางไหน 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 โอ้โอ้ย โอ้ย นั่นคือเราจะหลบยังไงเอ่ยฮะ วิ่งหันข้างเร็วกว่าวิ่งแนวตรงสิมันไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่แต่ว่า จะหลบยังไง ไม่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 โอ้ย โอเค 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 มาไม่ได้ มันมาไม่ได้แล้ว แต่ว่า เมื่อกี้ก็ลุ้นระทึกพอสมควรเลย แปลกดีที่วิ่งหันข้างแล้วมันวิ่งเร็วกว่าวิ่งตรงตรงเซเป็นปู แต่ขอไม่เจออีกได้ไหมไอตัวนั้นอ่ะ อ๋อนี่ลิฟต์ โอเค ลิฟต์กลับมาใช้งานได้แล้ว เออ นี่ชั้นอย่างนี้สิ มันถึงจะรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลย New Level Unlock the Grocery Store ไม่มีอะไรเลย มันเป็นพื้นที่ที่เหมือนจะ no clip ได้ แต่ก็ no clip ไม่ได้นะเนี่ย ดูดิ ตรงเนี้ย อ๋อไม่ใช่ มันคือขอบกำแพง มันดูไม่ได้ใหญ่มากนะ พอไม่ได้ใหญ่มาก มันน่าจะแบบว่าหาทางออกได้ง่ายอยู่ นี่ไง อะไรนกตายเหรอ อ้าว กลับลิฟต์ไหมกลับลิฟต์ดีกว่า เพราะเกิดมันมีอะไร jump scare ตุ้งขึ้นมากูตายทันที โอเค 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 เวนตะไลไฟลุกเอ้ย คือถ้าเกิดเปิดไฟอะโอเคเว้ย แต่พอนกตกมาตายปิดไฟเลย คนที่นี่ขี้ป๊อตกันไงวะ นกตกมาตายปิดร้านเลย จะบอกว่าคนที่นี่เกินไปได้ สิ่งมีชีวิตที่นี่เป็นอะไรกัน มีไฟตรงนี้เปิดแค่ดวงเดียว ไฟฉายก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีทุกอย่าง ประตูเปิดช้าจังเลยอะโอ้โห แย่พอกันเลย ตอนนี้ก็เป็นจุดเดียวที่แคบมาก แล้ว ถ้าตัวนั้นวิ่งมาก็คงจะติด มันคือน้ำหรือมันคืออะไรเนี่ย texture มันดูใสๆไงไม่รู้ สะท้อนแสง มันเป็นน้ำ เอ้ยน้ำ โอ้พระเจ้าช่วย ขอร้องอย่ามี entity อะไรที่แบบว่า มันอยู่ในน้ำได้ ลงน้ำมาได้ แล้วอันเนี้ยกุญแจ คือเราต้องหากุญแจเหรอ เข้าทางนี้ได้ไหมอ๋อนี่ไง เออ ปุ่มนี้คืออะไร มันคือปุ่มหรือเปล่า หรือมันคือกล่อง โอเค มันน่าเป็นกล่อง งั้นไม่เป็นไร โอเค งั้นไว้ก่อน คลิปนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เพราะว่าตอนนี้คือมันตันมากๆเลย หาทางไปไม่ได้แล้ว คือเดินวนอยู่ 2-3 รอบแล้ว มันก็ยัง อยู่ที่เดิม มันวนไปวนมาอยู่ที่เดิม แล้วทางก็เหมือนๆกันหมดเลย งั้นเจอกันจ้ะ